ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กองกำลังบูรพาบุกจับเจ็ดเขมรถึงกับยกมือไหว้ จับตาประธานาธิบดีสีเอาคืน เพิ่งควักให้เกือบร้อยล้านในเดือนเดียว หลังจากที่หนุ่มจีนโดนบอมเละ จากกรณีที่วันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งพบกับชายชาวจีน มีการลักลอบข้ามแดนเข้ามาฝั่งประเทศไทย บริเวณบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว และมีการเหยียบกับทุ่นระเบิดจนได้รับบาดเจ็บทั้งนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บ เจ้าหน้าที่ได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว พร้อมประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว เพื่อดำเนินการสอบสวน เนื่องจากเป็นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยในเบื้องต้นมีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการไซเบอร์สแกม ซึ่งพบการหลบหนีเข้ามายังฝั่งประเทศไทยต่อเนื่อง สำหรับพื้นที่เกิดเหตุจุดดังกล่าวตั้งอยู่แนวพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายไทย ห่างจากถนนสีเพนประมาณ เก้าสิบ เมตร และเป็นพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดที่ฝ่ายไทยกำลังดำเนินการเก็บกู้ตามแผน โดยที่ผ่านมาเคยตรวจพบทุ่นระเบิดจำนวนมากในพื้นที่ดังกล่าวหากพิจารณาจากสภาพพื้นที่จะเห็นได้ว่าฝ่ายกัมพูชามีการวางทุ่นระเบิดตลอดแนวชายแดนในลักษณะขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไทยและกระทบต่อประชาชน ไม่เฉพาะจุดนี้เท่านั้น แต่ยังพบได้ทั่วไปตลอดแนวชายแดนไทยและกัมพูชา ที่สำคัญคือกัมพูชาเป็นภาคีอนุสัญญาออตตาวาและได้รับเงินสนับสนุนจำนวนมากจากนานาชาติเพื่อใช้ในการเก็บกู้ทุนแต่กลับไม่แสดงความร่วมมือในการเก็บกู้ตามแนวชายแดนร่วมกับฝ่ายไทย แม้ไทยจะมีการยื่นข้อเสนอผ่านเวทีการประชุมทวิภาคีหลายครั้งก็ตาม นอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าฝ่ายกัมพูชามีการเข้าไปขัดขวางการปฏิบัติงานเก็บกู้ของฝ่ายไทยในหลายพื้นที่อีกด้วย ด้านศูนย์ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแห่งชาติ ที เอ็ม เอ ซี มีการเปิดเผยกรณีเดียวกันว่าเป็นชายชาวจีนกำลังพยายามจะปฐมพยาบาลตนเองและร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษาอังกฤษสลับภาษาจีน เริ่มมีอาการหนาวสั่นจึงเร่งให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาลเพิ่มเติม และนำตัวส่งโรงพยาบาลโคกสูงเพื่อให้การรักษา ปัจจุบันผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลโคกสูง จากการตรวจสอบพบเป็นทุ่นระเบิดประเภทสังหารบุคคล ชนิด พี เอ็ม เอ็น ลักษณะอาการบาดเจ็บ เท้าด้านซ้ายขาดทั้งเท้า แผลฉกรรจ์บริเวณลำตัวด้านซ้าย และใบหน้าด้านซ้ายถูกสะเก็ดระเบิด อย่างไรก็ตามทีมข่าวคริติกค่ะได้มีการตรวจสอบย้อนไปเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชา มีการรายงานว่า นายเมียโสพล โฆษกประจำตัวนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้มีการเปิดเผยหลังจากที่นายฮุนมาเน็ตและคณะผู้แทนระดับสูงของกัมพูชาเดินทางกลับมาจากการประชุมองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ ณ นครเทียนจินของจีนโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมูลค่า ยี่สิบ ล้านหยวนหรือว่าราว เก้าสิบ ล้านบาทให้แก่กัมพูชาเพื่อช่วยฟื้นฟูความเสียหายและบรรเทาความยากลำบากของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะด้วยอาวุธกับไทย ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมข่าว The Critics ยังพบอีกว่าหวังเหวินปินเอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชามีการมอบการสนับสนุนทางการเงินจำนวน หนึ่งแสนล้านดอลลาร์หรือราว สามล้านสองแสนกว่าบาทแก่รัฐบาลให้จังหวัดพระวิหารเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ลี้ภัยที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่างกัมพูชาและไทยนอกจากนี้ยังพบความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกองทัพภาคที่หนึ่งกองกำลังบูรพามีการปฏิบัติการเข้ม สาม จุดช่วยคนไทยหนีภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์บัญชีม้า สิบ รายโดยสกัดกั้นแรงงานลักลอบเข้าเมืองรวม เจ็ด รายบริเวณบ้านสี่แยกทันใจตำบลผ่านศึกได้ตรวจพบและมีการจับกุมชาวกัมพูชา เจ็ด คนเป็นชาย สี่ หญิง สาม ขณะเดินเท้าลักลอบเข้าเมืองตามช่องทางเกษตรโดยให้การว่าเคยทำงานเพาะต้นยางที่จังหวัดระยอง
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด